ได้ฟังเป็นตัวอย่างก็เพราะว่า เรื่องราวนี้ท่านได้ มีคนเขียนมาถามท่านแล้วมันเป็นเรื่องราวที่ยาว แต่หลวงพี่จะตัดตอนเอาบางส่วน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อเนี่ย มาเป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา ซึ่งในเรื่องนี้น่าจะ เรียบเรียงมาจากเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ในสมัยนั้นที่ยังเป็นช่อง ดี เอ็ม ซี ของพวกเราเนี่ยนะน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด น่าจะเป็นวันที่สองเดือนเจ็ดนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นยุคที่ยังยาวนานมากทีเดียว ท่านบอกว่าเชื้อสายไสยเวทท้องโตวันพระในชื่อเรื่องของมันนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องความเชื่อเหล่านี้แล้วคุณครูแม่ใหญ่ท่านอยากจะบอกพวกเราว่าอย่างไร ท่านบอกกราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงลูกสาวของลูกปกติเป็นคนใจบุญ นะปกตินะถ้าผิดปกติก็แสดงว่าใจไม่บุญละ รักษาศีลเนี่ยใจบุญรักษาศีลชอบเข้าวัดไม่ฆ่าสัตว์และไม่ว่าร้ายใครเลย เออเป็นลูกในอุดมคติของหลายๆคน เพราะบางคนโอ้โหพยายามจะดึงลูกดึงหลานเข้าวัดนี่เฉพาะหน้าร้อนนี่นะจะให้มันมาบวชสักหน่อยดิยากยาก ทั้งหลอกทั้งล่อทั้งจ้างทั้งวานทั้งขู่เข็นบังคับมันยังไม่อยากมา แต่นี่ดูดิเออมีเป็นคนใจบุญเป็นคนรักษาศีลเข้าวัดเนี่ยไม่ต้องไปบีบบังคับเลยอะ แถมไม่ว่าร้ายใครด้วย เรียนหนังสือก็เก่งอีก มีความสามารถพิเศษหลายอย่างทั้งดนตรีและกีฬา กิริยามารยาทดี ผิวพรรณหน้าตาดี โอ้ ครบพร้อมเลยนะ ขณะอยู่ม หกได้รางวัลเด็กยอดเยี่ยมเรียนเก่งของโรงเรียน ประกวดอะไรก็ได้คัดเลือกตลอด แต่เมื่อกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยก็มีเหตุการณ์ผิดปกติเหมือนมีองค์มาเข้า เออเลยสิ คำว่ามีองค์เขานี่ในความหมายของเขาก็เหมือนเป็นพวก สิ่งที่มองไม่เห็นเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นอะไรเขาก็ว่าไปนะครับว่าองค์ในความหมายนี่นะ แท้ที่จริงแล้วเราไม่ต้องไปแสวงหาหรอก องค์มีอยู่แล้วนะองค์องค์พระอยู่พวกเราเนี่ย ไปแสวงหาให้เจอก็แล้วกันไม่ต้องไปเอาองค์จากที่อื่นมาไม่ต้องให้องค์อื่นมาเข้า เพราะมีอยู่แล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวกับความเครียดเพราะสามารถเล่นดนตรีร้องเพลงและทำอะไรได้ทุกอย่างเก่งกว่าเดิมมาก ของไม่เคยทำก็ทำได้หมดไม่เคยสวดมนต์ก็สวดได้ ใครเป็นโรคอะไรเมื่อปู่เข้าก็สามารถรักษาโรคหายหมด แหมเราฟังขนาดนี้นี่ นะ มันก็น่าเชื่อนะเฮ้คนไม่เคยสวดมนต์มันสวดมนต์ได้ พอมีปู่มาเข้าเท่านั้นแหละ เออ ร้องเพลงเล่นดนตรีได้นะปู่นี่ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เพลงแล้วยุคไหน เมื่อปู่เข้าสามารถรักษาโรคได้หายอีก โอ้ทีนี้เราก็ไม่ต้องใช้หมอใช้โรงพยาบาลเลยฮะ เชิญปู่มาทีเดียวนี่ กินน้ำแก้วเดียวหายทุกอย่าง มันก็น่าเชื่อนะ แต่เราฟังต่อไป เมื่อปู่เข้ารักษาโรคหายหมดเวลาเข้าลูกสาวจะไม่รู้สึกตัวแต่ปัจจุบันหายเป็นปกติแล้ว อ๋อเราหมดสิทธิ์ที่จะไปศึกษา เพราะเขาหายเป็นปกติแล้วนะปู่คง คงไปเกิดแล้ว ลูกชายคนเล็กเกิดมาไม่เหมือนพี่ๆคือ ลูกทานยาคุมมาเก้าปี เก้าปีเต็มไม่เคยลืมเลย อยู่ๆก็ฝันว่ามีมังกรเหมือนพญานาคของไทย ตัวเป็นทองคำมาเวียนรอบๆห้องนอนแล้วก็กลายเป็นนกทองคำ โอ้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ และได้ไข่ออกมาเป็นทองคำ เออ นี่ถ้าคนนักตีหวยก็จะพากันวิเคราะห์ใหญ่แล้วเนี่ยว่าแหมฝันออกมาตั้งแต่พญานาคมาเป็นนกแถมมีไข่อีก <laughs> ไข่ออกมาเป็นทองคำลูกก็คว้าไว้ในมือพอตื่นเช้ามาลูกชายคนกลางซึ่งยังเด็กก็มาบอกว่าเห็นของโผล่มาที่หน้าบ้านลูกก็ออกไปดูก็พบพานทองเหลือง เหมือนโตกแบบโบราณมีดินติดเต็มไปหมดมีแหวนติดมาด้วย อืม เออฝันปุ๊บมันมีของจริงโผล่ขึ้นมาหน้าบ้านเลยนะ ลูกกลัวไม่กล้าหยิบจึงไปตามแม่ชีที่วัดใกล้บ้านซึ่งดูหมอแม่นมาดูแม่ชีบอกลูกว่าลูกถูกทำของแล้วนำของทั้งหมดไป แม่ชีก็บอกเอ้ยเป็นของไม่ดีหรอกเดี๋ยวแม่ชีจัดการให้ก็เอาไปนะ จากนั้นลูกก็เกิดอาการแพ้ท้องทันที จะกินแต่ผลไม้ไม่กินของคาวเลยเป็นเวลาสี่เดือนเต็ม เมื่อลูกตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนไม่มีใครรู้ว่าลูกตั้งครรภ์เพราะท้องไม่โต จะโตเฉพาะวันพระ เออแปลกดีเหมือนกันนะ เออ ทุกวันนะท้องไม่โตแต่พอถึงวันพระท้องจะโตขึ้นมา ไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอก็ไม่พบเด็ก ไม่ได้ยินเสียงหัวใจของเด็กเต้น มีคนแนะนำให้ลูกไปหาหมอโบราณที่เก่งๆลูกลองไปหาดูเขาบอกว่าปกติลูกจะออกมาเป็นลูกกรอก อืมนี่ตามวิชาของ ของหมอดูเขาว่าลักษณะนี้ออกมาก็คงเป็นลูกกรอก และจะทำให้พ่อแม่รวยนั่นแหมหมอเขาก็มีเทคนิควิธีการของเขาเหมือนกัน ซึ่งเมื่อลูกเริ่มท้องฐานะของลูกก็ดีขึ้นยิ่งขึ้นลูกบอกหมอว่าลูกไม่อยากได้ลูกกรอกขอเป็นลูกคนได้ไหม หมอก็บอกกับลูกว่าปกติก่อนจะเกิดเขาจะมีของติดตัวมาด้วยแต่ลูกถูกหลอกเอาของไปแล้วอันนี้หมอดูบอกนะ ไม่ใช่หมอโรงพยาบาล แต่ไม่นานคนที่เอาของไปจะเดือดร้อนและนำมาคืนลูกและแนะนำให้ลูกไปหาเทพที่ทรงให้ทำพิธีให้ เนี่ยวัฏจักรเนี่ย มันน่าเชื่อถือนะโอ้มันมีพยานหลักฐานมีอะไรที่เป็นองค์ประกอบหมดเลยอ่ะ อืมคือถ้าเราไม่ยึดหลักของ ในความเชื่อของพระพุทธเจ้านี่เป๋ได้เลย เพราะว่ามันมีองค์ประกอบเหล่านี้ เขาก็ทำพิธีให้พอผ่านไปหนึ่งวันท้องของลูกก็โตขึ้นเหมือนคนปกท้องปกติ ลูกจึงไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอก็ตรวจเจอและประหลาดใจมากและอยู่ๆแม่ชีก็นำพานมาคืนลูกแต่แหวนเอาไปขายแล้วอืม และเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่หลอกเอาของไปไม่เคยมีความสุขอยู่วัดไม่ได้ถูกสั่งรื้อกุฏิต้องย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นและมีเรื่องตลอดเวลาจึงนำของมาคืนลูกลูกจึงนำพานมาขัดและได้เห็นสิ่งที่พานมีรูปนกเหมือนตอนที่ลูกฝัน เห็นไหมมันมีองค์ประกอบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเขาเรียกว่าเป็นสตอรี่ที่โอ้มันน่าเชื่อถือ คราวนี้เขาก็เลยถาม นะ ลูกขอกลับเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนี้ค่ะหนึ่งลูกสาวของลูกเคยทำอะไรมาจึงมีอาการเหมือนมีองค์มาเข้า เธอควรปฏิบัติตัวอย่างไรและจะมีองค์มาเข้าอีกหรือเปล่าคะ ที่เป็นเป็นสิ่งที่เข้าข้างค้างคาใจว่าโอ้ลูกสาวเราดีดี เราเราเลี้ยงมาอย่างดีทุกอย่างนิสัยใจคอดีบทเอาอยู่ๆกลายเป็นร่างทรง เขาก็อยากสงสารลูกนะว่าทำยังไงถึงจะให้ลูกเนี่ย หลุดพ้นจากตรงนี้ สองเพราะเหตุใดตอนท้องลูกชายคนเล็กจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นชาติก่อนลูกชายเคยทำอะไรไว้เกี่ยวข้องกับลูก เกี่ยวข้องอะไรกับลูกคะก็คือลูกชายเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ที่เป็นแม่ที่เขียนมานี่นะ สามเหตุการณ์ต่างๆที่ลูกและครอบครัวเจอ เกี่ยวข้องกับวิทยาธรมาทำให้เกิดขึ้นหรือไม่และจะแก้ไขอย่างไร สี่ตอนลูกชายคนเล็กมาเกิดมีคนบอกว่า มีกุมารปานทิพย์ปานทองคอยดูแลอยู่และให้หุ่นรูปกุมารทองมาด้วยลูกได้จุดธูปบอกอัญเชิญเขาไปแล้วเวลานี้เขายังอยู่ที่บ้านของลูกหรือเปล่าลูกควรทำอย่างไรลูกกลัวต้องไปเป็นวิทยาธรลูกอยากไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ อืมนี่เป็นนักเรียนตัวจริง รู้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันไม่ใช่หนทางก็อยากจะไป วงบุญพิเศษ แต่จะไปได้หรือไม่ได้ นะแล้วก็จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นจริงหรือไม่จริง ก็มีคำตอบจากคุณครูแม่ใหญ่ของพวกเรา ท่านก็ฝันเป็นตุเป็นตะหาวขึ้นหนึ่งทีนะก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังเป็นนิทานปรัมปราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะอย่าไปคิดว่ามาฝันตอนนี้นะเออเดี๋ยวจะหาว่าหลวงพี่เอ่อ มาบอกว่าฝันตอนนี้แล้วยุ่งอีก หนึ่งลูกสาวมีวิบากกรรมในอดีตเคยนับถือเรื่องทรงเจ้าเข้าผีและเคยเป็นร่างทรงมาด้วยทำให้ในชาตินี้มีกายละเอียดสายวิทยาธรมาสิงทรงได้ นี่ไง คือพอไป ยอมรับนับถือไปเชื่ออย่างนั้นเหมือนที่หลวงพี่บอกแต่แรกแล้วว่า เออเราเห็นดอกไม้สวยก็แวะนั่งชมดอกไม้สักหน่อยไม่เป็นไรมั้ง ที่ไหนได้เขาสร้างบารมีกันไปไกลแล้วนะมันจะวิ่งไม่ทันเอา แค่เราฟังดูเหมือนเออมันก็เห็นน่ามีอะไรมากนี่ นะก็ พอทรงแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็คิดกันอย่างนั้น แต่มันมีผลมีผลต่อการดำเนินชีวิตมีผลต่อเส้นทางการสร้างบารมี มันจะเรียกว่าเป็นโมหะอย่างหนึ่งความหลงอย่างหนึ่ง สุดท้าย ช่วยเหลือคนมากมายแต่ก็กลายเป็นแค่วิทยาธร ชั้นจาตุมหาราชิกาเท่านั้นเองอะ ดังนั้นชาตินี้ให้บอกลูกสาวให้ตัดใจหักดิบเลิกนับถือพวกสิงสิงทรงทรงอย่างเด็ดขาด และหันมานับถือพระรัตนตรัยอย่างจริงจังแต่เพียงอย่างเดียวให้มั่นคงก็จะไม่มีองค์มาเข้าและจะหมดจากวิบากกรรมนี้ ต้องหักดิบทิ้งไปทุกอย่าง แล้วพี่เคยไปเจอ ท่านเจ้าภาพอยู่ท่านหนึ่งนะท่านมีสายวิบากกรรมคล้ายๆอย่างนี้ ไปนั่งปฏิบัติธรรมที่ไหนก็อึดอัดโอ้นั่งไม่ได้ เอออาจารย์วิทยาธรเขาตามมากเลย ตามก็นิมนต์พระ ไปสวดมนต์ ไปทำพิธีที่บ้านมันมาถึงที่บ้านน่ะคล้ายๆในประวัติของ เอ่อหลวงพ่อรัตตชีโวที่ท่านพยายามจะเลิกจากอาจารย์ไสยเวท ก็มาแสดงท่าให้เห็นบ้างมาทำเหมือนจะทำร้ายมาขู่มาอะไรสารพัดนะ นิมนต์พระไปเจริญพุทธมนต์ก็แล้วแล้วก็เอ๊ะทำไมมันยังไม่หาย พี่ก็คิดว่าเอ๊ะด้วยความที่เราได้ศึกษาเรียนรู้จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันก็รู้ว่า จริงๆแล้วอาจารย์พวกนี้ เขาจะมีสื่อ มีสื่อของเขาอยู่นะ มีสื่อก็หมายถึงว่ามีสิ่งของที่จะเป็นจุดเชื่อมโยง ระหว่างตัวผู้นับถือกับอาจารย์วิทยาธร หนึ่งละบางทีเขาจะสื่อสารกันด้วย เวทมนต์คาถาอาคมนั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือจะต้องมีที่เราเรียกว่าเป็นขันเป็น ดอกไม้ธูปเทียนเป็นด้ายเป็น ของที่เขาให้มา สิ่งเหล่านี้จะเป็นสื่อได้หมดเลย ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไม พระทำบุญเจริญพุทธมนต์ ทำถูกหลักวิชาหมดแล้วทำไมอาจารย์วิทยาธรเหล่านั้นยังมารบกวนได้ ก็เลยไปถามเขาว่า มันยังมีสื่ออะไรที่อยู่ในบ้านนั้นให้เอาออกให้หมดก็ไปทำพิธีนะเอาออกหมดเลย เอาออกหมดแล้ว มันก็ลดน้อยถอยลงไปจากที่เคยมาบ่อยนะมันก็รบกวนบ่อยก็รบกวน น้อยลง แต่ก็ยังมา พี่ก็บอกว่ามันจะต้องมีสื่ออย่างใดอย่างหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่กับ ท่านเจ้าของบ้านนั้น เจ้าของบ้านก็บอกเอ๊ะเอาทิ้งหมดแล้วนะเคลียร์ออกหมดแล้วนี่ ทำไม พี่บอกมันยังเหลืออยู่นะ สุดท้ายเขาก็ไปพิจารณาเห็นมันเหลืออยู่ชิ้นเดียว คืออะไร ด้ายผูกแขนนะ แปลกมากเลย ไอ้ด้ายผูกแขนสีแดงๆที่เขาให้มานะ ตั้งแต่ดัดตัดด้ายผูกแขนออกไปอาจารย์วิทยาธรหายเงียบเลยนะ ดังนั้นในบ้านใครที่ยังมีสื่ออะไรอยู่ติดอยู่ที่นี้ต้องไปทำความสะอาดให้ดี นะ ถ้าเขาเรียกจะหักดิบตัดสินใจจากพวกนี้ได้ถ้ายังเสียดายยังหลงเหลืออยู่เนี่ยมันก็ยังมีสื่อสื่อสารกันอยู่อย่างนั้น นะพูดง่ายว่ายังลบเบอร์โทรเขาไม่ได้ลบไลน์เขาไม่ได้ก็ติดต่อมาอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็ใจอ่อนไม่อยากจะรับเดี๋ยวก็รับจนได้ <laughs> ดังนั้นนี่สื่อมันยังเหลือ คุณครูไม่ใหญ่ก็บอกว่าต้องหักดิบตัดใจ จากสิ่งเหล่านั้นแล้วนับถือพระรัตนตรัยอย่างเดียว เนี่ยถึงจะหมดวิบากกรรมนี้ สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนท้องลูกชายคนเล็กเพราะลูกชายคนเล็กก่อนมาเกิดก็เป็นภูมิเทวาชั้นดีสายวิทยาธร เห็นไหม เมื่อพวกเราไปดุสิตบุรีไปดาวดึงส์ไปอะไรกันหมดพวกนี้ยังอยู่วิทยาธรอยู่เลยนะ เพราะว่าไปไปหลงจำที่พี่บอกไงไปนั่งชมนกชมไม้ชมวิวอยู่ เนื่องจากชาติก่อนได้เคยนับถือวิชาไสยเวทสายวิทยาธรตายแล้วจึงไปเป็นภูมิเทวาดังกล่าว ที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับลูกเพราะตัวลูกเองก็คือตัวผู้เป็นแม่เนี่ยชาติในอดีตและในปัจจุบันก็ได้เคยนับถือเรื่องพวกนี้มาก่อนเหมือนกันจึงดึงดูดพวกที่นับถือเรื่องเหล่านี้มาเกิดในครรภ์ ดังนั้นถ้าอยากจะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเมื่อลูกชายโตขึ้นก็ต้องถวายตัวให้เป็นลูกพระพุทธเจ้าแนะนำให้ลูกชายบวชเป็นสามเณรสักระยะหนึ่งแล้วให้หันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจะทำให้อาจารย์เก่าๆสายวิทยาธรเลิกสนใจและไม่ตามมายุ่งเกี่ยวด้วย ก็นี่เป็นวิธีการแก้ไขนะ สามเหตุการณ์ที่ลูกและครอบครัวเจอก็เพราะมีเชื้อสายแห่งการนับถือไสยเวทมาก่อนดังกล่าว เมื่อหันมานับถือพระรัตนตรัยสิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปเองลูกอย่าได้กังวลใจไปเลยให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เสียชีวิตของเราก็แล้วแต่เราจะลิขิต ก็คือเรายังยินดียังชอบยัง ติดใจกับสิ่งเหล่านั้นเราก็ได้สิ่งเหล่านั้น อย่างที่บอกไปว่าโอ้โหทำเกือบตายได้ไปแค่วิทยาธรนะได้แค่ปุมมะเทวาชั้นดี ดังนั้นเนี่ยมันมองเหมือน เหมือนขลังเหมือนดี บางคนภูมิใจ แทงไม่เข้าฟันไม่เข้ายิงไม่ออก สุดท้ายเป็นไงตายไหม ก็ตายเหมือนกันนะ บางคนโอ้โหภูมิใจมากหนังเหนียว วิชาวิทยาธรสมัยก่อนเนี่ยหนังเหนียว โอ้ยสุดท้ายเป็นฝีไปหาหมอหมอผ่าไม่เข้า ฝีอักเสบตาย <laughs> ไม่ตายเพราะปืนไม่ตายเพราะมีดไปตายเพราะฝีอ่ะ โอ้โหชีวิตวิทยาธรนะมันมันฟังดูแล้วเออมันเป็นอย่างนั้นนะมันมีจริงๆดังนั้นเนี่ย เราต้องไปศึกษาให้ดีว่าเราจะเอาแบบไหน ถ้าจะเอาสร้างบารมีไปที่สุดแห่งธรรมเนี่ยเราก็ต้องไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับความเชื่อเหล่านั้น ชาติที่แล้วจะเกิดเป็นอะไรมานั้นไม่สำคัญ ท่านบอกมาเลยว่าจะเกิดมาเป็นอะไรไม่สำคัญชาตินี้ให้ลูกตั้งใจเป็นกัลยาณมิตรให้ครอบครัวให้ลูกสร้างบารมีธรรมทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มาก และอธิษฐานจิตไปดุสิตบุรีด้วยกันจะดีกว่า สร้างบารมีเสร็จถ้าอยากจะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ก็ต้องอธิษฐานจิตมุ่งตรงไปตรงนั้น เรารู้หลักวิชาแล้วว่าถ้าจะไปสร้างบารมีกับหมู่คณะ เราจะไปพักกลางทางระหว่างทางไปพักระหว่างทางที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์พอสร้างบารมีเสร็จก็ต้องอธิษฐาน อธิษฐานมุ่งตรงไปตรงนั้นเลย นี่ก็เป็นส่วนที่ตัดตอนมาให้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ย การสร้างบารมีหรือศรัทธาที่จะเป็นอริยทรัพย์ ก็คือความศรัทธาใน ปัญญาแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถ้าเราได้ไป ศึกษาในคำสอนของพระพุทธองค์ก็ไม่ได้สอนให้ชาวพุทธไปหลงหรือยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าตอนหลังมานั้นความเชื่อเหล่านี้ มันมีมาที่จริงมันมีก่อนที่พระพุทธศาสนาเราจะบังเกิดขึ้น มีมาก่อนยาวนาน แต่พอมีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น พวกนี้คำสอนเหล่านี้ก็ยังอยู่ คำสอนต่างๆเหล่านี้นับวันปัจจุบันนี้มันก็จะแปลสภาพออกมาเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะในยุคของสื่อสารหรือเราเรียกกันว่าสังคมโซเชียลต่างๆพวกนี้มันเกิดขึ้นแล้วไปไวมาก แห่กันไปแผ่กันไปจนกระทั่ง ถ้าหากว่าเราไม่มี ความมั่นคงไม่มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยจริงๆเราก็จะหลงกระแสไปได้พอหลงกระแสไป อย่าลืมนะหลุดไปแค่ ไม่กี่ไม่กี่ปีไม่กี่ครั้ง มันก็ไปยาวแล้วไปไกลแล้ว เหมือนเวลาหมู่คณะเราสร้างบารมีเนี่ยโอ้โหเรามีบุญบุญต่อเนื่องกันเลยนี่จากบุญธรรมยาตราเสร็จนี่จะมีบุญยี่สิบสองเมษามีบุญบุญใหญ่ๆที่เราจะทำที่เราจะสร้างกันต่อไป ถ้าเราหลุดออกไป เอ่อไม่ได้มาร่วมงานบุญไม่ได้มาสร้างบุญสร้างบารมีกับหมู่คณะหมู่คณะเขาสร้างเขาก็ได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะเราก็รู้เองอยู่แล้วว่าแต่ละครั้งที่เราสร้างบารมี ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแต่ละครั้งเนี่ยกำลังบุญมันเกิดขึ้นมหาศาล แค่หลุดออกไปหยุดออกไป ไม่กี่งาน หมู่คณะเขาไปไกลแล้ว เขาไปไกล มันก็จะทำให้เราช้าตามหมู่คณะเขาไม่ทันนะตามการสร้างบารมีของคนอื่นเขาไม่ทัน ดังนั้นเราต้องรักษาอริยทรัพย์เรื่องของความศรัทธาในปัญญาแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไว้ให้ดี